เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเล็กใช้นะครับคันนี้ เป็น Toyota Corolla ครับปี สองพันหก เครื่องเกียร์ดี สีสันสวยๆครับโฉมไฟหยัก minor change เลยครับโฉมไฟหยักแล้วตัว E เกียร์ออโต้ราคาสุดคุ้มเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ รถยังสวย ไปขับเที่ยวขับโชว์ได้สบายเลย สี่หมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนนะครับ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดแพร่ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับ ภายในยังสะอาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า มีชุดเครื่องเสียงมีแผงซาวให้ด้วย เปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงาครับ ห้องเครื่องสะอาดเดิม คันหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก ทะเบียน หกเจ็ด นะครับ ภาษี หกเจ็ด ตุลา ขออภัยไม่ใช่ตุลา พฤษภา ภาษีขาดนะครับ ก็ไปต่อตอนโอนได้ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ